ใครที่ต้องการซื้อขาย ไอ ดี FIFA และ ROV หรือต้องการคนกลางในการซื้อขาย และยังมีบริการเติมเกมผ่านแอป AirPay ติดต่อได้ที่ Facebook คุณสายชนได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม SBOHERO แปดแปดแปด เว็บกีฬาออนไลน์ครบวงจรทุกรูปแบบ ถูกจริง จ่ายชัวร์การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกอีกมากมาย สนใจรายละเอียดหรือสมัครสมาชิก แอดไลน์ได้ที่ SBOHERO แปดแปด ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม เกิบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวฟีฟ่าไลซีทุกผู้ทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟีฟ่าห้าห้ากรีอีกแล้วครับผมโดยผมคนบ้าบ่พ่อปวดรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายให้เก่ามื้อนี้ผมสิมาหยังมื้อนี้ผมสิมาเติมเงินเปิดแพ็คตัวครับผมตอนนี้ผมเติมไปเรียบร้อยแล้วมีอยู่ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน เอฟ ซี ครับผมหรือว่าประมาณ สองพัน บาทนั่นเองมื้อนี้ผมสิมาซื้อแพ็คนี่เปิดครับผมเป็นแพ็ค diamond เดือนกันยาแพ็คละ หนึ่งพันสองร้อย บาทบ่แม่นหยังดอกผมอยากเปิดการ์ดอันที่บีครับผมที่มันเข้ามาใหม่ก็เลยว่าจะมาเปิดสู้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งนี่แหละครับผมจัดไปเลยแพ็คแรกแต่เฮาบ่ได้มาเปิดแพ็คเดียวครับผมแพ็คต่อไปที่ผมจะเปิดก็คือแพ็คนี้ครับแพ็คโกกันยาแพ็คละแปดร้อยบาทหรือว่า แปดหมื่น เอฟ ซี นั่นเองจะได้เป็น สองแสน เอฟ ซี พอดีครับผมประมาณ สองพัน บาทเนาะโอเคจัดไปให้เรียบร้อยครับและอีกแพ็คหนึ่งที่ผมจะซื้อก็คือแพ็กเกจ SVIP ท้าให้ลองว่าซั่นโอเค จี เอ็ม ท้ายผมลองผมกะสิลองครับในนี้ก็สิได้ซุ่มเงิน SVIP อีกเจ็ดมือและก็การ์ดที่ B อีกใบหนึ่งครับก็ซื้อเพราะว่าอยากได้การ์ดที่ B นั่นแหละแต่เสียดายที่มันจำกัดให้ซื้อแค่เทื่อเดียวครับโอเคพอซื้อมาสามแพ็คนี้เรียบร้อยแล้วก็สิได้แต้ม Star Point มาแสนหนึ่งเฮาก็สิมาซื้อการ์ดใบนี้กันครับผมการ์ดแปดสิบสามบวก ปี เอ็น เอช ดี นั่นเองครับถือว่าแถมให้อีกใบหนึ่งกันแล้วกันจัดไปเป็นที่เรียบร้อยโอเคเรียบร้อยแล้วบัดนี้เฮามาเปิดการ์ดกันพวกซุ่มเงินกับการ์ดเงินผมเปิดไปเบิดแล้วเหลือแต่การ์ดนักเตะล้วนๆครับผมอ่ะร่วมกันในนี่ประมาณยี่สิบกว่าใบไปเปิดอันนี้ก่อนครับผมการ์ดแปดสิบสามบวก เอ็น เอช ดี มาเบิ่งกันจากแต้ม Star Point หนึ่งแสนเลยทีเดียวจัดไปครับผมสิเป็นตัวใดคอยเป็นโรนัลโดกะแล้วกันมาเด้อมาแล้วครับผม walk เอามาเป็นเบอร์แปดโอ้โหเบอร์แปดนี่ผู้ใดโอ้ลุงเบิร์กครับผมห้าแสนทอนั้นโอ้แต้ม Star Point ต้องแสนหนึ่งเลยเด้คือให้ผมมาหน่อยแท้ห้าแสนหนึ่งวันนี้แหมโอเคไปเปิดการ์ดที่ B กันครับผมการ์ดนี่ก็ได้มาจากแพ็กเกจ SVIP ท้าให้ลองโอเคถ้าผมมาผมกสิจัดไปเบิ้ง จี เอ็ม กันนะถ้ามาปานนี้เซโตดีผมปานใดครับผมจัดไปใบเดียวคอรอโอ้โหผู้ใดล่ะฮือสามแสนเก้า โอ้โห ท้าให้ลองเพิ่นว่า หูเขียเฮ้ยเว้าเล่นซื่อๆครับ โอเค มาต่อกันกับการ์ด Go เจ็ดสิบแปด ที บี ครับผมจำนวนห้าใบจัดไปเลยใบแรกการ์ด ที บี อยากเปิดแต่โดนแล้ว แต่บ่มีเงินเติม เบอร์ยี่สิบสองครับผมโตแรกแล้วก็สิเป็นสิเป็นสิเป็นแปดแสนครับผมลาอูกาเซียวาซานโตใดแพงๆผมยังบ่รู้อยู่สำหรับปีนี้จักแม่นเบอร์ใดแพงครับผมก็น่าจะเป็นเบอร์เก้าเบอร์สิบพวกเบอร์ที่เป็นกองหน้านั่นละเนาะครับผมโอเคจัดไปต่อดีกว่าครับใบที่สอง โอ้โห ซื้อหยังละบัดนี้หมอนี่โอ้ผมอ่านบ่ออกขอโทษพ่อแม่พี่น้องด้วยครับผมไปต่อกันกับใบต่อไปดีกว่าจัดไป อ่ายอดเยี่ยมครับผมอาคูน่าว่าสั้นหมอนี่แสนสามทอนั่น เฮ้อปวดหัวเบอร์เก่าอย่างดีมาจัดมาเบอร์นี่ดำดำเบอร์สิบสองปอกบาบ่ฮือปอกบาใส่เบอร์ใด โอ้ผู้ใดเนี่ยวันยาม่าหกแสนโอ้ ซี ดี เอ็ม ค่าพลังแปดสิบแต่ว่าความเร็วหกสิบสามโอ้โห ไว้ใจได้บ่เนี่ยเออฮะบ่เป็นหยังใบสุดท้ายแล้วครับผมจัดไป เด็ดๆไหมผมจักโตแน่ดำๆเบอร์สิบสองเฮ้ยบ่แม่นคนเก่าบ่คนเมื่อกี้นี่อีหลีครับผมวันยาม่าหกแสนอีกแล้วโอ้โหการ์ดที่บีนี่ถือว่าสุดยอดครับผมเชื่อใจผมบ่ได้ช่วงนี้เปิดการ์ดขี้กากเหลือเกินหรือว่า จี เอ็ม เล่าให้มาซ้ำนี่ก็บ่รู้กันครับผมโอเคไปต่อกันกับการ์ด เอ็น เอช ดี Top ร้อยครับผมมีจำนวนสามใบครับอ่ะโอเคขอหาตัวแรกนี่แหละบ่เอาคนอื่นจัดไปใบแรกมาแล้ว walk out เบอร์สิบเจ็ดหน้านี่ซะเนาะบ่หน้านี่บ่ขาวปานนี้ เฮ้ยผู้ใดโอ้โจกินซันเชสสามแสนเท่านั้นโอ้เฮ็ดบาปผมแล้ว จี เอ็ม เนี่ยเอาเดี๋ยวผมขอออกเขาไม่ก่อนครับผมรู้สึกล่างบ่ดีขอออกเขาไม่เทื่อนึงครับโอเคใบต่อไปของท็อปร้อยจัดไปครับผมโลนัลโดกุลลิตเปเล่กาได้ครับผมจัดมาเบอร์สิบเอ็ดผู้ใดละบานเนี่ยโอ้ห้าเมตรโรดิเกตครับผมอ่าใครอยู่สี่ล้านสี่ล้านแปดเลยทีเดียวเกือบห้าล้านครับผมเออกับมาจังสีนะเว้ยพ่อยอุ่นใจแน่ถึงจะบ่แม่นโตท็อปก็เอาตัวละสี่ห้าล้านมาทุกโตก็ได้ครับผมโอเคใบสุดท้ายของท็อปร้อยจัดไปเป็นโตใด มือปะตู ผู้ใดละบานเนี่ยโอเคเลยนะวาดแพงอยู่แพงอยู่แปดแสนแปดครับผมถ้าเป็นการดองผมก็สิดีใจอยู่ประมาณเกือบล้านเนี่ยแต่ว่าอันนี้มันเติมเงินเปิดขอแพงๆกว่านี้ครับผม โอเคสำหรับท็อปร้อยนี่เขาได้มาประมาณห้าล้านกว่าๆครับยังบ่ดีใจปานใดกับเงิน สองพัน เนี่ยโอเคไปต่อกันกับท็อปห้าสิบครับผมมีสองใบเท่านั้น จัดไปเลยดีกว่าหาตัวแรกนี่ละมาเบิ่งกันนะ วอล์กเอามาแล้ว เบอร์เก้านั่นตัวเบอร์เก้ามาแล้ว แต่ว่าผิวคือขาวแท้ เบอร์เก้าผู้ใดอาลันเชียเลอร์หนึ่งล้านห้าแสนครับผม เบอร์เก้ามาเก่าล้นโดให้ผมแน่บ่แม่นเอามาตัวกันแบบนี้ จัดไปใบที่สองของ top ห้าสิบครับผม โอเค เอาดีๆ ลูกพ่อ เอาดีๆ โอ้ใส่เสื้อแขนยาวเบอร์สามน่าจะเป็นปีเก้ครับผมอิลิปีเก้จากบาทล้านเจ็ดทอนั่น โอเคสำหรับ top ห้าสิบได้มาประมาณสามล้านครับผม ตอนนี้ผมรู้สึกจุกจุกจังใดก็บ่รู้ครับผม คือจังมันสิเจ๊งนี่ละโอเค ไป จัดไปใบสุดท้ายคอรอกับ top สามสิบ เอ็น เอช ดี ขอเบิ่งค่าพลังโรนโดจักหน่อยครับผม เพราะว่าผมคิดว่าใบนี้น่าจะเป็นโรนโดละโอ้ ได้การได้การเลยค่าพลังนี่ มาอยู่กับพ่อเด้อลูก โลนาวโดอ้วน จัดไปใบเดียวใบสุดท้าย ขอคลิกที่อันเขียวๆนี่แหละ มาเบิ่งกัน มาแม่ มาแม่ เบอร์เก้ามาแม่ เบอร์เก้า เบอร์เก้าอีหลีเอา เอา เอา เฮ้ย เบอร์เก้าผมยาวเสยเคสโป สองล้าน สองล้านครับผมสองล้าน ดีใจกับผมแน่พ่อแม่พี่น้อง ได้มาต้องสองล้าน เฮ้อเอาโอเครวมทั้งหมดที่เราเปิดไปลงทุนไป สองพัน บาท ได้กลับขึ้นมา สิบสี่ ล้านครับผม ยังบ่รวมหักภาษี ผมบอกได้คำเดียวเลยครับว่า เจ๊ง หรือพ่อแม่พี่น้องคิดว่าจังใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันได้ครับผม โอเค ถ้าใครอยากส่งแพ็คมาเปิดกับช่องฟีฟ่าฮากีเฮาก็สามารถติดต่อมาได้ทางแฟนเพจนะครับผม ช่องของผมรับเปิดทุกแพ็คในโลกใบนี้ครับผม โอเค ไปต่อกันกับ ไอ ดี ร่องของผมเอง ไอ ดี นี้ผมว่าสิเติม วี ไอ พี เอาไว้ขายนักเตะการ์ดดองครับผม ก็เลยซื้อเป็นแพ็คนี้ได้ วี ไอ พี เจ็ดมือแล้วก็ได้การ์ดที่บีมาอีกใบหนึ่งแล้วก็มีการ์ดดอง เอ็น เอช ดี อีก ยี่สิบกว่าใบเราจะมาเปิดกันครับผมจัดไปกับการ์ดที่บีก่อนใบเดียวขอรอ ขอเป็นผู้ใดแพงสุด น่าจะเป็นโรนโดมั้งจัดไปโลดขอโรนโดนี่แหละโอ้โห ขอโรนโดได้เอียงเนี่ยโคแนนว่าซั่นสามแสนสี่แสนเท่านั้น โอเคบ่เป็นหยังมาเปิดการ์ดดองกันดีกว่าครับผม เอ็น เอช ดี ยี่สิบสองใบ จัดกันไปเรื่อยๆเทื่อโชคดีได้โรนโด โอเค ใบแรกก็วอล์กเอาเลยเห็นบ่เบอร์สิบเอ็ดผู้ใดครับผม ผู้ใด อ๋อ ใบอันเราดูหนึ่งล้านหนึ่งแสนครับผม โอเค ถือว่าดี ดีซ้ำๆไอดีผมที่เติมเงินเปิดเลยล่ะ โอ้เหลือใจท่านได้เศร้าอยู่ โอเค ใบที่สองเป็นโกกรุ๊ปครับผมหนึ่งแสนเท่านั้น เฮ้ย ผมอยากเปิดรัวๆจากสิบใบเว้ย เอาเดี๋ยวเขาเปิดรัวๆกันแล้วสิบใบที่เหลือเขาจังเปิดที่ละใบครับผม จัดไปสิบใบสิเป็นจังไดสิรวยบอครับผม เบอร์สิบเจ็ดผู้ใด ผู้ใด เควินเดอะบอยจักบาทสองล้านหกโอ้โห จัดว่าแจ๋วเลยล่ะครับผม การฟรีการดองได้มาปานนี้ตามด้วยสเตอร์ลิสอีก สามแสน อินเนต้า สามแสน แล้วก็เก้าหมื่นแล้วก็ห้าหมื่นโอ้ที่เหลือก็จะเป็นห้าหมื่น สามหมื่น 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 สองหมื่น สองหมื่นครับผมโอเคชุดนี้บ่ธรรมดาได้ไปถึงสามล้านเลยล่ะรวมๆกันแจ๋วอีหลีการฟรีดีก็เติมเงินเปิดอีกโอเคไปต่อกันกับสิบใบที่เหลือขอรัวๆกันที่ละใบกันแล้วกันครับผมใบแรกบัวเต็ง หกหมื่น ใบที่สองเป็นโอ้โห หมื่นเจ็ด แล้วก็ใบที่สามเป็น สองพัน เฮ้ยมีโตถือป่านนี่ทีเดียวนี่ สองพัน ก็มี เจ็ดหมื่นสี่ การูครับผมแล้วก็คิมซินวุกอีก หมื่นสอง แล้วก็ อ้าวอล์กเอามาจากเทือเนี่ยเว้ยเป็นจังไดเบอร์สิบเอ็ดขอเป็นเดอะบอยตัวเก้าก็ได้บ่แมนแล้วอู้เน็ตเวทเน็ตเวทจักบาทเอา เน็ตเวทก็ถือแค่สี่แสน เฮ้ยนักเตะระดับตำนานนั่นเนี่ยสี่แสนวะนี่แหมโอ้เอาบ่เป็นหยังจัดไปแฮนเบิร์ดสามใบสุดท้ายครับผมแล้วก็สองใบสุดท้ายโอ้โหโควาซิตห้าหมื่นเท่านั้นวากาโซมาตลอดมาทุกรอบหมอนี่หมื่นเดียวเนี่ยแล้วก็ โอ้โห หมื่นสอง อ่าบ่เป็นหยังครับผมสำหรับการดอง เอ็น เอช ดี ยี่สิบสองใบเฮาเปิดรวมๆกันได้ไปประมาณห้าล้านเลยทีเดียวครับผมแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับเพราะว่ามันเป็นการดองการ์ดฟรีนะครับผมแต่ที่ผมเหลือใจก็คือ ไอ ดี ผมเองนี่แหละเติมไป สองพัน ได้กลับขึ้นมาสิบสี่ล้านแต่ขนาดผมเปิดการดอง ไอ ดี ผมยังได้หลายกว่านั้นปวดหัวใจเลยพ่อแม่พี่น้องอ่าโอเคครับผมไปหาพักผ่อนนอนทำใจดีกว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไปแล้วถ้าไปมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งน้ำเด้อครับผมสุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีลาภครับผมจุ๊บจุ๊บ MAXMA SPORT ร้านจำหน่ายเสื้อผ้ากีฬาชั้นนำของภาคอีสานรับออกแบบและผลิตเสื้อกีฬาเสื้อกลุ่มเสื้อทีมพิมพ์ลายทุกชนิดราคาเป็นกันเองมีให้เลือกมากกว่าร้อยแบบสั่งสิบตัวขึ้นไปจัดส่งฟรีทั่วประเทศแอดไลน์ได้ที่ แอท แม็กมาสปอร์ต ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม
So no, I don't want your number, no. I don't wanna give you mine, and no. I don't wanna meet you nowhere, no. I don't want none of your time, and no.